QQ81
02489228691636828368256382743618283737338468263368273837483468237637683468279193837
ไอ้เหี้ยอันนี้สูตรไอ้นี่เลยสูตรคอนท่าไอ้สัตว์ มันบนล่างๆซ้ายขวาซ้ายขวา A B A B select start ไอ้เหี้ยเนี่ย ชัวร์
อืม
ตัวเลขนี่คือไอ้นี่เว้ย
ไม่ใช่พี่ สูตร GTA
ไอ้สัตว์มันเป็นพิกัดกดคอนท่าเว้ยเหี้ยสูตรเนี้ย มันเป็นตัวเลขไอ้เหี้ย1212เหี้ยเลยอะวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดอะ เจอว่ะ เจอว่ะเป็นไงนะ easy หารอบเดียวเจอเป็นไง เจอไปดิเอาเรือจมอ้าว อ้าว อย่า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  เอาไง ไอ้เหี้ย ดีไหม
ยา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 
ไง easy ดีรอบเดียวเจอบอกแล้วโหไม่ได้ขิงโถ เรือเดียวก็พอพี่อ่ะน้องรอบเดียวเจอ แต่เรือแตกแล้วนะอดหัวใจนะ